พูดถึงความสมบูรณ์นั้นก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เต็มร้อยแบบการป้องกันตำแหน่งหรือการชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลก ครับบองอาลอต ออกข้าง ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันรายนี้ จากฟิลิปปินส์ เรียกว่าเป็นนักล่ารางวัลนะครับชกนอกประเทศตลอดบองอาลอต ไม่ค่อย เรียกว่าในประเทศก็ไม่ค่อยได้ชกเท่าไหร่ครับเป็นสินค้าขาออกของฟิลิปปินส์เขา ฮะ ดีครับ หยกไทยไม่ไม่รีบร้อนครับค่อยๆมาร้อนครับกลางแดดเปรี้ยงเลยต้อง เรียกว่าเผากัน ยังกันอยู่ในเตาอบเลยนะฮะขึ้นไปบนเวที ต่อยยกหนึ่งก็เท่าสองยกแล้วครับ พูดกันจริงๆแล้วเหมือนต่อยธรรมดา นี่ <laughs> สู้เหมือนกันครับบอลลอตไม่มีกลัวครับ
ครับก็คงจะเป็นโอกาสของไอหมัดไซโคลนนรกนะครับแชมป์โลกของอดีตแชมป์โลกของเราหลังจากที่มีชัยในวันนี้แล้วก็จะชิงตำแหน่งแชมป์โลกคืนจากอิดะนะฮะผมสามารถอิดะก็จะป้องกันแชมป์โลกกลับมาหลังจากนั้น
ศักดิ์ศรี ผู้ชนะฮะ นี่ครับโอ้โหหนักๆครับบอง <laughs> ต่อยแรงๆทั้งนั้นครับ บองอาลอส ครับยกที่สองครับสำหรับมวยคู่แรกรายการศึกวันวีรบุรุษ โหนกิ่งเพชรครับสิบหกเมษายน เรียกว่าถ่ายกันสดๆครับจากเวทีมวยชั่วคราวชายหาดหัวหิน
วันนี้ครับเมื่อสามสิบแปดปีก่อนนะครับก็คงจะเป็นประวัติประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งที่พี่น้องชาวหัวหินภูมิใจนักนะครับกับไอ้แกละเด็กหัวหิน น่ากลัวนะครับหมัดซ้ายของบังอาลอส
ครับ เร่งมาตั้งแต่ต้นครับสำหรับบองอาลอส โอ้เจออย่างนี้ก็ไป หยกไทยเริ่มออกแล้วครับหลังจากคุมมายกหนึ่ง พยายามเร่ง เอ้าบองอาลอสเหวี่ยงมาจากมาริลาเลยครับหมัดซ้ายนี่ พยายามก้มต่ำครับหลบหมัดของหยกไทย หยกไทยค่อยๆไล่เข้าไปโดนเข้าไปเหมือนกัน นี่แหละครับทางด้านหยกไทยสิทธิ์อ กะน็อกให้ได้ยกนี้ บองรัสสู้ครับ ไม่กลัวเหมือนกันหยกทงหยกไทยต่อยเข้ามา หยกไทยนี่ยังคำเป้าไม่เจอนะครับวืดไปวืดมา
ครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกวันนี้ต้องขอขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์บริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลัง เอ็ม พลังใจเกินร้อยครับ
ต่อยเข้าไปลำตัวบ้างหน้าบ้างสลับไปหยกไทยเริ่มโดนเป้าเหมือนกันโอ้โหบองบองโอ้โหบองก็ต่อยสู้ครับ พยายามออกโต้ตลอด ลำตัวบ้างหน้าบ้างสลับเหมือนกัน แต่โอ้โหเป็นชุดออกเป็นชุด โดนเข้าไปแล้วบองอรอตว่ายังไงครับโดนลำตัว ทำท่าต้องปิดป้องครับ สำหรับทางด้านบองอารอสเนี่ย ปกติแล้วทนทานแข็งแรงใช้ได้ทีเดียวครับ แต่วันนี้มาต่อยชายหาดหัวหินนี่ <laughs> บองอารอสบอกไม่เคยเจออย่างนี้ เอาละครับบวกเข้าไปด้วยหมัดซ้าย พยายามบวกตลอด หยกไทยก็ยังคำเป้าไม่เจอ พยายามเบียดเข้าไป เบียดตลอดครับหยกไทยต่อยใกล้ๆ เน้นแล้วครับเริ่มเน้น บองปิดครับ บองอารอสปิดให้ชกก่อนแล้วก็โต้เป็นชุดตามสไตล์ครับดูครับโอ้โหออกมาตาละหมัดแรงๆทั้งนั้น โอ้หยกไทยเน้นเน้นเข้าลำตัว อ่าบองก็โต้ตลอด ซ้ายขวาเข้าใบหน้าตลอด หยกไทยก็แผ่วเหมือนกันครับโดนโดนเข้าไป โอ้ต่อยวันนี้ต่อยกันโดนไปชุดโดนแล้วครับบองอารอสโดนแล้วหมดยกที่สอง มาดูกันต่อครับยกที่สาม เปิดเกมมาหยกไทยไม่รอนะครับสามยกแล้วยกนี้ต้องเร่งหน่อย เน้นครับพยายามเน้น แม่แต่ตอนนี้ บองอารอสยังแข็งแรง ไม่มีครับความทรหดนั้นดูครับดูรูปร่างก็รู้แล้ว บองอารอสนี่ต่อยแรงเหมือนกันนะครับแต่ละหมัดนี่รุนแรง ปิดให้หยกไทยต่อยเพลินๆ ครับเรา ครับตอนนี้ หยกไทยนั้นแม่แน่นเข้าไปพยายาม เบียดเข้าไป ก็ยัง จับทางไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับบองอรอสแกออกซ้ายออกขวา ก้มต่ำบ้างอะไรบ้าง หยกไทยยังออกหมัดไม่เข้าเป้าครับมาตัดเข้าไปลำตัวลูกนี้เต็มครับมาบองอรอสต้องก้มเอาหัวมงเลย <laughs> เล่นลูกสูตรเลยนะครับบองอรอสนี่ นักมวยฟิลิปปินส์นี่โดยมากอย่างนั้นแหละครับพอโดนลำตัวปั๊บแกจะต้องเอาหัวหม่งไว้ก่อน อ๋อโดนสามสี่หมัดติดๆครับ เริ่มเข้าเป้าแล้วหมัดไซโคลนรก อ๋อดูครับนี่บองอรอสมาเป็นชุดเป็นพายุเหมือนกัน โอ้ ฮุกขวาครับ แล้วก็ตามโดยสวิงซ้ายของบองอรอสนี่แรงครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเข้าเป้า โอ้โดนสามหมัด ยังโยกมานี่ครับสวิงซ้ายลูกนี้เป็นชุดบองอรอสบอกออกเป็นชุด หยกไทยก็พยายามเบียดครับยังไม่รีบร้อน เบียดเข้าหาตลอด ยังไม่ยังไม่เน้นครับหยกไทย เพราะบองอาร์ลอสนี่ยังคล่องแคล่วว่องไว หยกไทยก็พยายามบล็อกไว้ก่อนครับ ยังไม่โต้เอาละครับเริ่มออกบ้างจังหวะที่ต่อยได้ โต้กันไป บองอาหาลูกนี้ลักไก่ซ้ายตรงลูกนี้ มีตลอดครับบองอาร์ลอสนี่มีทุกลูกให้เห็น โดนสามหมัดสี่หมัด ไม่เป็นไรครับรอจังหวะบวกเหมือนกัน กะโต้คืนโอ้โหลูกนี้ผิดเป้าโดน โดนดักลูกมาสักครู่นี้บองอารัตนี่หูลั่นเลยฮะโดนกกหู ไม่รีบร้อนครับหยกไทยเป็นการอุ่นเครื่องนะครับไม่รีบร้อน ใกล้ๆเน้นไปเรื่อยๆครับต่อยเอากำลัง หลังจากเสียตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้ชกเลยนะครับหยกไทย พักผ่อนร่างกายนี่ซ้อมก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเที่ยวนี้หมดยกที่สาม ครับยกที่สี่ครับ ตอนนี้โอ้โห แดดจ้าดีเหลือเกินครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะเย็นสบาย แต่บรรดาแฟนมวยที่อยู่ชายหาดตอนนี้โอ้ พอๆกับนักมวยแล้วครับเหงื่อซิกไปด้วยกัน ไม่เป็นไรครับ วันรำลึกถึงโผนกิ่งเพชรสักอย่างหนึ่ง หยกไทยวันนี้เท่ากับ เรียกว่าอุ่นเครื่องเต็มที่เลยครับ ได้อุ่นเครื่องอย่างดีเลยวันนี้ได้ทั้งเหงื่อได้ทั้งโอ้โหพละกำลัง นักมวยได้เหงื่อออกทั้งตัวเลยครับทุกขุมขนเลยวันนี้ หยกไทยยกที่สี่แล้วเอาละครับเครื่อง เรียกว่าร้อนแล้วครับช่วงนี้ยกที่สี่แล้วเน้นเข้าไป บองอาร์ลอสก็ยังน่าโยกครับโชว์ฝีมือการหลบ แม่หลบอย่างนี้ นี่แหละครับ นักมวยฟิลิปปินส์นั้นไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง basic การชกนี่ ทุกคนนี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับมวยฟิลิปปินส์นี่ ทำท่าจะอ่อนนอกแข็งในครับบองอาร์ลอสโงกเงกโงกเงกแต่เข้าไปแล้วมีครับเนี่ยดูครับโดนของแกเข้าไป ต้องระวังเหมือนกัน หยกไทยก็ยังติดครับใช้แผนเงาพิฆาต ติดเข้าไปเรื่อย โอ้โดนเข้าไปซ้าย โดนเอ้าโดนขวาของหยกไทยเหมือนกัน อ้าวดูครับบองอรอตใช้ก้มครับต่ำซะอย่างหนึ่ง ก้มต่ำซะอย่างหนึ่ง ครับมวยคู่นี้ เป็นการอุ่นเครื่องนะครับ เราจะชกกันเพียงหกยกเท่านั้นเอง หยกไทยสิทธิ์อนั้นปัจจุบันก็อันดับสองครับ อันดับสอง จูเนียร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ อดีตแชมป์โลก วันนี้อุ่นเครื่องหลังจากเสียตำแหน่ง ก็จะทวงคืนเร็วๆนี้ฮะ โอ้โดนเข้าไปโอ้โหบองอรต่อย หยกไทยนั้นต่อยเรื่อยๆครับเน้นมั่งสลับ จังหวะดีก็ต่อยรุนแรง บองอรอตนั้นทำท่าอ่อนระโหยเหมือนกันครับโดน แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ อ่อนไปด้วยกันนะครับหยกไทยก็อ่อนไปด้วย โอ้ยกนี้ยกที่สี่เอาแล้วครับเข้าเป้า ไม่ลงครับบอลอรอตนี่เหนียวแน่น ไทยนั้นอุ่นเครื่องครับวันนี้พยายามต่อยเรียกพละกำลังต่อยให้ได้หลายๆยกครับหนักเบาค่อยๆต่อยไปไม่รีบร้อนน็อก เพราะการอุ่นเครื่องนั้นแหมต่อยได้มากยกเท่าไหร่ก็ดีครับ เป็นการดี หมดยกที่สี่
ยกที่ห้าครับท่านผู้ชมครับ ขอขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์นะครับบริษัทโอสถสภาจำกัดเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลัง เอ็ม พลังใจเกินร้อยครับ
ครับเราเริ่มยกที่ห้า นี่นะครับการอุ่นเครื่องของหยกไทยสิทธิ์อ ตอนนี้รองแชมป์อันดับสองครับ จูเนียร์ฟลายเวทของสมาคมมวยโลก ก็รอจ่อคิวจะชิงตำแหน่งคืนครับ กับซาโตชิอิดะกับอิโอกะซึ่งจะชกกัน ใครชนะก็มาเจอหยกไทย ก็ยังไม่แน่ครับจะเจอในประเทศไทยหรือจะไปต้องไปชิงกับที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิม นี่ครับบองอารอตยังมีพิษสงครับลายนี้ เป็นนักมวยส่งออกของฟิลิปปินส์นะครับพวกนี้ใช้ได้ทุกคนครับ ดูครับรุนแรง ต่อยตลอดครับโดนโอ้โหโดนบวกนี้ขวาครับ เต็มเต็มครับบองอารอตบอกโอ้โหโดนลูกนี้สุดคาหมัดเลย นับไปแปดครับ กรรมการให้ชก หยกชัยจะเน้น หกยกนะครับ บองอรอต หลบหลีกครับยังไม่รีบ หยกไทยก็พยายามต่อยเน้นเข้าไปเรื่อย บองอรอตหลบไปเอาแล้วครับบวกเข้ามาเหมือนกันบวกเดียวครับ เอาแล้วครับแลกด้วย นี่นะครับ เวลา จนแต้มเข้าไปบองอรอตก็บวกเหมือนกัน โอ้โหโดนขวาเข้าไปสามสี่หมัด บองอรอตบอก ชักจะโงนเงนโงนเงนแล้วครับ ทำท่าอยากจะกลับฟิลิปปินส์เต็มทนแล้ว อ๋อ ยังไม่ยอมง่ายๆครับบองอารอสเสือเก่าเหมือนกันรายนี้ โดนหมัดมาสักครู่นี้เต็มใบเลยครับ ถึงกับทรุดลงไป ตอนนี้ดูครับดูหลบอ้าวครับบวก ต้องระวังศีรษะเหมือนกันครับบองอารอสนี่ทำก้มๆหยกไทยก็ไม่ค่อยเน้นครับ ยังมาดูจังหวะอยู่ จังหวะดีๆก็เน้นต่อยเอากำลังครับต่อยอุ่นเครื่อง ขอเรียนให้ทราบว่าหกยกเท่านั้นนะครับคู่นี้จะต่อยกันเพียงหกยก บองอารอสนี่ต่อยสุดแรงเหมือนกันหัวปักไปเลย แม่ถ้าเอาอยู่ทางด้านนู้นเราไปออกนอกเชือกไปเลย ไปครับดูครับเดี๋ยวแกจะต้องเป็นชุดดูดูแล้วครับเนี่ยฮะสไตล์ของบองอารอสนี่มาเป็นชุดใหญ่ ปิดให้ต่อยก่อนครับแล้วก็ฮึด เปิดก๊อกสุดท้ายแล้วบองอารอสโอ้โหทำท่าโอ้ลูกนี้ ต่อยอย่างนี้น่าเห็นใจครับบองอารอสบอก สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกัน บล็อกไว้ก่อนครับให้หยกไทยต่อย บล็อกไว้ก่อนโอ้โห โอ้โห สวิงลูกนี้ <laughs> หมดแรงเข้าต้มแล้วครับตอนนี้บองอรอสโดนเป็นชุดใหญ่ๆเลยหมดยกที่ห้า ซาโตชิอิดะกับอิโอกะนะครับ ซึ่งเป็นนักมวยญี่ปุ่นทั้งคู่จะชกกัน ครับดูดูภาพช้าโดนเข้าไปลูกนี้เต็มใบขาถ่างเลยนะ ครับเดี๋ยวเรามาดูยกสุดท้ายครับสำหรับ เดี๋ยวเราจะได้ชม คู่เอกของรายการวันนี้ยอดสนั่นครับยอดสนั่น จะชิงแชมป์พาบ้า ยกสุดท้ายครับยกที่หก อุ่นเครื่องนะครับหยกไทยอุ่นเครื่อง บองอาลอสจากฟิลิปปินส์ รายนี้อุ่นเครื่อง หกยกครับยกยกนี้ยกสุดท้าย ดูครับบองอาลอสพอรู้ว่ายกสุดท้ายนี่ แลกด้วยเลยครับโอ้โห ปกตินั้นต่อยสิบยกสิบสองยก วันนี้ต่อยหกยกดูครับบองอาลอสยกสุดท้ายแล้ว นี่นะครับ หมดเป็นหมดครับโอ้โหว่ายน้ำมาจากนู่นเลยครับ โอ้โห บองอาลอสนี่บอกต่อยชายทะเลครับวันนี้ขอว่ายน้ำซะหน่อยนะเล่นน้ำทะเลหน่อย โอ้โหต่อย สุดแรงเกิดเหมือนกันมีเท่าไหร่เปิด ทุกก๊อกครับหมดเป็นหมดต่อยไม่ให้เหลือกับฟิลิปปินส์ <laughs> ลูกนี้หมดแรงไปเองนะบองอาลอส หมดแรงเวียงไปเวียงมาไม่ไหวครับบอก นอนชายหาดไปเลยครับ ยกที่หกยกสุดท้ายครับ หยกไทยสิทธิ์อ เป็นฝ่ายชนะน็อก บองอรอสจากฟิลิปปินส์ไปในยกที่หก ไม่ไหว ครับนี่เป็นภาพ ที่บองอรอสโดนครับ ดูฮะบองอรอสนี่โดนท้ายทอยนะครับ แต่ว่ายังว่าแหละครับแกลุยจนหมดแรงไปแล้ว